พวกเราถือว่าเป็นตัวแทนช่องวันในการแจกความสุขให้กับทุกคนละกัน Happy New Year ล่วงหน้า
ค่ะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราแบบหลังจากถ่ายปฏิทินกันไปเนาะต้องบอกเลยว่าโอ้โห ใช้เวลานานมาก แล้ววันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มอบปฏิทินที่แบบพวกเราทุกคนตั้งใจถ่ายทำกันในวันนั้นให้ถึงมือแฟนๆช่องวันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารอ
อีกหนึ่งประเด็นนะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับงานนี้ขนทัพนักแสดงคุณผู้ชมแต่แจกปฏิทิน
ค่ะ
แจกปฏิทินประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับต้องบอกว่าโอ้โหขนทัพนักแสดงมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับรายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
มีความสุขมากค่ะ ก็เห็นคนมาเต็มเลย แล้วก็พวกเราถือว่าเป็นตัวแทนช่องวันในการแจกความสุขให้กับทุกคนละกัน Happy New Year ล่วงหน้า
ค่ะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราแบบหลังจากถ่ายปฏิทินกันไปเนาะต้องบอกเลยว่าโอ้โห ใช้เวลานานมาก แล้ววันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มอบปฏิทินที่แบบพวกเราทุกคนตั้งใจถ่ายทำกันในวันนั้นให้ถึงมือแฟนๆช่องวันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารอ
คือด้วยเวลามันจำกัดครับ เราก็พูดได้แค่ว่า Happy New Year ล่วงหน้านะ หรือว่ามีความสุขมากๆ แต่ผมว่าคำพวกเนี้ยมันคุ้มค่าสำหรับของคนที่มารอแล้วแหละ ผมว่าเราเราเห็นเขายิ้มเราเห็นเขามีความสุข ผมว่าเฮ้ยเราทำมันอย่างเต็มที่แล้ว ผมว่าเฮ้ยสองฝ่ายได้ happy พร้อมกันผมว่าโอเคแล้วครับ
Happy ขอให้ทุกคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวที่ไหนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้ไปเจอญาติผู้ใหญ่เจอญาติพี่น้องเจอครอบครัวขอให้แบบว่ามีความสุขกันใช้เวลาร่วมกันให้มีความสุข แล้วก็ขอให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ทุกคนตั้งเป้าหมายใหม่แล้วก็ทำตามที่ตั้งไว้สำเร็จ มีความฝันใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม Happy New Year ครับ Happy New Year
โอ้เตรียมเลย
ขนทัพมาเลย
ค่ะ
นะได้พบเจอพบปะกับแฟนคลับคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นการเติมกำลังใจให้เหล่านักแสดงด้วยเนาะตอนนี้กระแส
ใช่
fever จริงๆเนาะช่องวันละครดังกับ่ทุกเรื่องเลยอะ
ใช แฟนคลับก็เยอะมาก
เนาะเรื่องคุณชายที่ผ่านมาโอ้โห fever มาก
นะคะ
นะ